จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหไอ้วอลเยอะมาก
แบ็คมาได้แบ็คมาได้
พี่ใจเย็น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 ไปนึง
มันขังตัวเองมันขังตัวเองมันขังตัวเอง ไม่ดีไม่ดี กลางนาเคเดอร์สู แตก <laughs> เออกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยกับระเบิดมันนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
ควยเอ้ยเกือบตายสองไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย
ดีนะกอดสาม
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วไอ้เหี้ยกับระเบิดเฉยก่อนจะตายมาวางกับระเบิดกูก็นึกว่าเฮ้ยกับระเบิดตรงนี้มันเก็บปะวะแบบ drop ไว้ปะวะอะไรเงี้ยเออควยที่ไหนได้แม่งวางเกือบตาย
ขอยืมแป๊บนึงนะครับรถขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
แม่งละเลนนี่วะ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับที่รถใครไม่รู้กูต่อตรงแล้ว แหวน
ดูดูฟังเสียงมึงแค่หลับตาเว้ยแล้วมึงนึกถึงภาพเรือเรือเรือหางยาว โคตรเหมือนไอ้เหี้ย
เหมือนเรือเหมือนเรือเหมือนเรือมาก
เหมือนเรือเครื่องไอ้เหี้ย เหี้ยอย่างกับเรือหางยาวไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยเสียง เหี้ยเล่นระเบิด
เฮ้ยเอาเอ้ยไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยไอ้วอใครตรงนี้
ไอ้ไอ้เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันบุกมาไม่มีใครดูทางนี้เออไม่นะ ไม่ใช่ ปืนพี่ปืน โดดไปเลยพี่โดดไปยิงเออซ้ำเลย ขบวนพี่
ตายละ
โอเค เพื่อนเราตัวตึงพนมเปญอยู่แล้ว พี่ใหญ่ ท่านทำได้ยังไงโอ้โหอย่าดูดิระยะไกลด้วยพี่กูอะโคตรสุดปะล่ะเป็นไง เฮ้ย พี่ชายปืนชาร์จก็มี ไอ้เหี้ยแม่งโกงความตายจัด งอแอ๊กแอ๊ก พอแล้วมั้งพี่ชายคุยกับผมหน่อยผมคุยคนเดียวผมเหงา
ว่าเราต้องบุกทะลวงไส้มันพวกมัน
พี่ชายจะมาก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 
โอ้โหแม่งกลางโคโน่ไอ้สัตว์
มันก็โดน พี่ชายชุบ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 ได้ชุบดูชุบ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 เนี่ยเรียบร้อยมาตายทำไมโอ
ไม่ได้ช่วยเฮียกันเลยิอะไรกันเลยตอนเนี้ย
้ไก่เก น เฮียเพื่อนกูบุกไปแล้วไหนนะเด้ามามาเพื่อนมาเพื่อนมามึงต้องชุบคนที่จะตายก่อนเพื่อนมึงต้องชุบคนที่จะตายก่อนนั่นแหละพี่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 เป็นจะตายก่อนนั่นแหละทำถูกแล้วทำถูกแล้วเพื่อนทำถูกแล้ว
เกิดมาเกิดมา นี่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  โคตรเฮีย
กูตาย
เลย ไอ้เหี้ยเพื่อนเหี้ยจัดไอ้สัตว์ มึงไม่ช่วยแบ็คก่อนวะเหี้ย มึงตลกกับแบ็คมึงไม่ตลกเหรอมึงตลกดิ
เดี๋ยวเชิญมาดิ
จะเปลี่ยนอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะอีกตาหนึ่งนะแล้วก็จบ
ฮะ อีกหลายตาเดียว
ได้
เพิ่งเอาเพิ่งเอาตัวมาเนี่ยโอ้โหวันนี้เอาเอาคู่หูก่อนคู่หูก่อนลิงเมียซื้อเอ้ยเมียซื้อด้วยเรียบร้อยซื้อแป๊บ
ได้เลย อ้าวไม่ใช่มึงเหรอเอาแล้วใครขอเขาร่วมทีมกูอ่ะ
เลิกแกก่อนมันเอาใครแล้วนะ
กูไม่รู้ มันขอเขาร่วมทีมกูอ่ะเอ้าไอ้เหี้ย
แล้วกูเล่นกับใครเนี่ย
เอาลูกไปเล่นกับใครเอามึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่นตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนตัวลิงอยู่แล้วจะบอกพี่กดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกดมาแล้วอ้าวนี่ไงเพื่อนกู โอ้ยแม่งไม่โดนเออ ได้นะอีหนูได้นะอีหนูเดี๋ยวพี่จะจัดให้เต็มเต็มเลยเข้าใจปะเอาให้ร้องเลยนี่นี่ควรคางดิลองควรคางให้พี่ฟังดิเอี้ยเอี้ยอะไรเงี้ยเอี้ยอะไรเงี้ย <laughs> เริ่มลามกเกี่ยวกับเปรตขึ้นเรื่อยๆแล้วกู มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ว่าพี่มา
เอ้า
เชื่อผมป่ะมันยังไม่รู้
แต่งตัวแบบตึงๆไปเล่นได้ป่าวะ แบบตึงจะจัดเลยอะ
เชื่อผมว่ามันยังไม่รู้ เต้นหาพองบอก <laughs> ไม่รู้จริงไอ้สัตว์ ตาย เต้นเต้นเหรอเต้นเหรอ เดี๋ยวท่านี้เลยเมื่อกี้ท่านี้เลยท่านี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูอยากชอบ
ไอ้พี่พี่เชิญมาปุ๊บพี่จ้องหน้าผมนะพี่จ้องหน้าตัวละครผมนะพี่พี่เงียบๆแล้วพี่จ้องหน้าผมนะอ่าพี่จ้องให้ได้นะพี่เตรียมนะเตรียมนะเตรียมเงียบนะเตรียมเงียบนะเงียบเงียบเงียบแล้วจ้องจ้องจ้องอ่าจ้องตาจ้องตาจ้องตาจ้องนะจ้อง
อ่า อ่าได้ อ่า เงียบเงียบแล้วจ้องตาเลยจ้อง อ่า จ้องเหี้ยอะไร
ก็บอกว่าอย่าทำไง
หน้าตาอย่างนี้จะให้กูจ้องอะไร กูจ้องแล้วกูกูปึ๊บปึ๊บวิเดียวเท่านั้นกูแบบถอยเลยถอยเลยไม่ได้จริงไม่ได้จริงจ้องไม่ได้จริงตัวเหี้ยเนี่ย
ทำไมจริง
ไอ้สัตว์เอ้ย ครับผมเอ้ยไอ้ไอ้ควยเอ้ยแม่งมาขวาสองแม็ก
โอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งขวาสองกูโดนอยู่คนเดียวเลยไอ้โอ้ยสามไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยพี่วินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่วินตัวจริงไหม
เอ้า นี่
เอ้ยพี่วินตัวจริงว่ะเอ้ยพี่วินตัวจริงว่ะเอ้ยเอ้ยตัวจริงว่ะ
ครับพี่ พี่
ไม่ต้องเล่นเกมแล้วไอ้เหี้ยตัวจริง
เฮ้ยพี่วินตัวจริงไหม พี่ยาด้วยอ่ะ
พี่ยาด้วยอ่ะ
พี่วินตัวจริงไหมครับ
กูปลอมตัวเป็นพี่ยา
พี่
ตายไอ้สัตว์พี่วินตัวจริงตายไป
นี่ไง พี่วินพี่ยาเป็นไงล่ะ
ไปไงพี่วินพี่ย่าพามึงล้มเหลวแล้วชีวิตเบื่อมีสองคนที่ตายตายคู่ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็น feel นี้ครับเวลาเราสุ่มเจอเอฟ
เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ยเฮ้ย
ซี เราเลยแบบเอ้ยหนึ่งถ้าเปิดห้อง feel นี้มาแน่ผมก็เลยไม่อยากเปิดเลยเพราะว่าหนึ่งน้องก็จะตื่นเต้นกับเรานะครับแล้วก็เกรงใจเราจนแบบไม่เป็นตัวเองเล่นแบบจากที่ไม่เคยบุกก็บุกอะไรเงี้ยก็จะว่ามันจะแบบเอ้ยกูต้องทำให้พี่วินเห็นได้ได้ว่ากูโคตรก้อนอะไรเงี้ยใช่ปะผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเล่นด้วยนะครับ
โอ้โห
ผมดู stream พี่อยู่
เบาได้เบาได้เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบาถ้าดูอยู่เบาได้เบา ซาบโลตอนนี้ไอ้หนูน่ะมันไปดู stream เราอยู่ดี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 ตั้งใจเล่นใจเล่นฟังพี่นะตั้งใจเล่นอย่าบุกค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นไว้พี่รู้ว่าพี่คือคนดังแต่คนดังดาวรถไม่ดีเข้าใจปะ <laughs> มึงเข้าใจไหม
มันมันไม่ทำอะไร
ดูเลยมี
ไอ้มาแล้วมาแล้วเพิ่งดู stream เสร็จ
มาแล้วมาแล้วซาบอโลแล้ว
พี่ผมโคตรดีใจเลยอ่ะผมแบบ
เออพี่ก็ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอน้อง
ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะสุ่มมาเจอพี่ผม เอฟ ซี พี่มาก
เย้แล้ววะ
ตั้งแต่พี่พากย์นรกอะช่องพากย์นรก
ใช่ใช่ใช่พี่พากย์นรกเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พี่ไปเปลี่ยนเป็นภาคสวรรค์แทนละ เฮ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยควิดคู่ไอ้สัตว์กูไอ้พิษคู่
ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเพื่อนมาชุบเฮ้ยไอ้เย็ดเย็ดเย็ดนี่คือแรงของ
ถอย
เอฟ ซี กูนี่คือแรงแรงของ เอฟ ซี กูมึงไงกูไม่ตายด้วยแต่แบบเนี้ยเอ้ย
ช่วยน้องหน่อยเออ ไอเนี่ย
พุ่งไงพุ่งมาชุบเลยมึงดูดินี่เวลากูเจอ
ดูดิ
เอฟ ซี จะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะสนใจแค่กูเว้ยสวัสดีครับขอตังค์หน่อยเออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่สองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันได้หมดอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนเช็คให้แป๊บนึงนะ อ่ะ ไปไปไปแลกแคปไว้ครับแคปไว้แลกธนาคารเลย <laughs> ไอสัตว์ กูมา stream หาตังค์เหมือนกันมึงจะมาขอตังค์กูทำไมเนี่ย เอา
เอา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 
เอา เอาไม่โดนนะครับ
เบอร์สองดูของก่อนที่ของ
เพื่อนมึงพูดเหี้ยอะไรเงียบดิ
พูดอะไรเมาเกาเลยเนี่ยตายซะมึงตายในโคโน่มึงเอ้ยมันพีชีพแบ็ค
เบอร์สองก่อนจริง
ไอ้เหี้ยพีชีพไอ้สัตว์
มาจุดหน่อยเบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สองเบอร์สองมาจุดหน่อย
เต้นเต้นใช่ไหมเต้นใช่ไหมแบ็คเต้นใช่ไหม
เจอคนดังป่ะนี่ เอา เออ
ไอ้เหี้ย
น่าจะรู้จักนะคนนี้
พี่พี่พี่ชุบชุบมันดิพี่
พี่วินเปล่านี่
จุ๊บเดี๋ยวจุ๊บเดี๋ยวพี่พี่ยิงให้ไม่ใช่พี่วินครับพี่วินไม่ใช่พี่วินครับ
ไอวินเฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยเล็กไอแล้วอ่ะเออดิเนี่
ไอวิน
อ๋อ
ยวัยรุ่น
เฮ้ยไอวินเฮ้ยโอ้ไอวินตาย
วัยรุ่นเดีเอฟแม่ง
ไอ้เหี้ย
เป็นไง
เริ่มปีนเกลียวซะงั้นไอ้เหี้ย
วัยรุ่นดีเอฟมักมักมักจะปีนเกลียวเสมอ
ไอวินไอวิน
ไอ้เหี้ย หลังจากที่เรียกกูแล้วกูไม่ตอบปุ๊บเดี๋ยวนั้นเริ่มจากวินพี่วินกลายเป็นไอ้วิน
เออเริ่มไอ
ไอหนึ่งวิน
เออปีนเกลียวเด็กมันปีนเกลียวปล่อยมันไป
ไอ้เหี้ย อ่าบอยบอยบอย
อุ้ยตัวจริงเป้าไอ้ไก่
มึงเรียกไอ้ขนาดนั้นไม่จริงหรอกมั้ง <laughs> ไก่ด้วยไอ้เหี้ย <laughs> เรียกพี่กูไก่ด้วย
ตัวจริงเป้าไอ้ไก่ตัวจริงเป้า
ไอ้เหี้ยโอ้นี่คือแบบ
เอ๊ตัวจริงด้วยว่ะมากับแบล็คคอนโทรลแบล็คแบล็คแบล็คพาวเวอร์
เฮ้ยอะไรของมัน แบ็คพาวเวอร์
power
ไอ้เหี้ย
แบล็คพาวเวอร์มากับน้องแบล็คพาวเวอร์มั้ง
เออมึงเงียบดิ
ชื่อฮันเสือฮัน
ไอ้เหี้ย
แบ็คพาวเวอร์แบ็คพาวเวอร์
ทำไมไม่มีชื่อครับ
ลาไปมากับ
โอ้ใต้ใต้
Black Power
โอ้โอ้โอ้สุดยอด
ชื่อใหม่ชื่อใหม่แบ็คพาวเวอร์ไอ้เหี้ย น้องหนูน้อยแบ็คพาวเวอร์ไปเลยน้อง แบ็คพาวเวอร์คืออะไรวะ
เดี๋ยวจะวันนี้นะพี่วินขึ้นบนแต่วันนี้ดูคนดูคนดูคนแต่วันนี้ดูเชิงดูเชิงโต
เฮ้ยนักพากย์กูนักพากย์กูมาละ
มึงถ้ามึงเงียบมึงช่วยกูได้เยอะเลยนะเพื่อน
ตัวนะ จับได้เรียก จับได้ วันนี้กดไลค์ให้เขาหน่อยละกัน
ไอ้เหี้ย
วันนี้ดูดูความยาก่อนสัก
อะไรกันหน่อยละกัน
ย่าก็ตึงว่าก็ตึงว่า
หนึ่งวิ ดูดูคนดูคนดูคนดูเชิงดูเชิง
เป็นไก่แต่มัน
เงียบเงียบก่อนดิกูจะเล่นเกมไอ้เหี้ย
ดูเชิงเฮ้ยโดนไหม ตัวไป
ไอ้เหี้ยรักพากู
นักพากย์กู
ดูเชิงอีกดูเชิงอีก
เอ้ยหลังหลังพี่พี่ตรงตรงตรงนี่แหละฝั่งนั้นแหละทางขวาพี่ทางขวาข้างล่างอ่ะข้างล่าง
ใส่ฟังน่าจะได้ยินคนมาใกล้นะ กระโดดไปโดนโดน ไม่ได้ โดนเขา หลบได้คน
อ่ะ
ยิงยิงยิงพื้นยิงพื้นหลังเข้า
พี่หลัง แอบ
เตะเจ๊
โอเค
โรบอนี่โรบอนี่หลังเข้าแต่วันนี้ปัดซ้ายปัดขวาวันนี้นี้ก่อนหนึ่งสเต็ป จุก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 อีกอะไรนี่โตปัญญาไป
กูเบื่อมัน
ดูเชิงดูเชิงเขาเขาจะเล่นยา วันนี้แต่วันนี้
อื้อหือไม่ไหววะ
ตายลงว่ะผมตายโอ้พี่วินไม่เอาจริงว่ะพี่วินโอ้โห
<laughs>
เอาจริงหน่อย
กู
มึงไม่น่า
พี่วิน
เบื่อมันว่ะ
ปักธงให้มันเลยแบ็คไอ้เหี้ย
เอาจริงหน่อยเอาจริงหน่อย
ปล่อยมันมันงงไปอะแล้วเราก็ด่าเราไปเรื่อยๆอะ
เอาจริงหน่อยพี่วินเอาจริงหน่อยเจ๊ไอเดบิวคู่ใจ
รีวิวคู่ใจ
ไอเดบิวคู่ใจของพี่วินเหรอครับ ตายโอ้โหเกือบ
อุ้ยเหี้ยอื้อหือชุบเสร็จแม่งมาเลย ไม่แน่ใจ
เจ็ดเจ็ดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวลองลบลบดู อืมต้องเอาจริง
โอ้ไม่ตายดูหัว ตัด
โนสโคปไป
วันนี้เหลือพี่วินแล้ว
เหี้ยโนสโคปอื้อหือโดนไปแล้วแต่ไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ย
กูพี่วินตาย
รอด
ท้อท้อว่ะท้อว่ะท้อว่ะเจอโปรเล่นท้อว่ะ
วัยรุ่น เอฟ
เจอโปรว่ะท้อว่ะ
เหี้ยรุ่นเอฟเริ่มท้อแล้ว